ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวย จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมจะมาสรุปตัวเลขแนวทางครับผมของรัฐบาลไทยครับผมหลังจากที่ปล่อยชุดเต็มไปแล้วเนาะครับเนาะครับพี่น้องที่กำลัง รับชมกันอยู่ในขณะนี้กะครับผมอยู่เบิ่งเอาตัวเลขแนวทางนะครับเนาะสรุปให้พี่น้องครับผมอ่ะมาเบิ่งชุดเต็มครับผม ครับสำหรับชุดเต็มของบ่าวแหลมพี่น้องครับ ปล่อยไปนะครับเนาะหนึ่งตุลาคมรัฐบาลไทยบ่าวแหลมพารวยครับผมชุดเต็มมีสองสอง สองสี่ สองศูนย์ หกสอง หกสี่ หกศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ครับผมครับทั้งหมดมีเก้าหางนะพี่น้องครับ สรุปมือนี้ครับผมครับฟันให้พี่น้องเน้นๆกันเลยครับผมครับสี่คู่เน้นให้ คู่เดียวครับแข็งๆนะพี่น้องอ่ะมาเบิ่งกันครับผม ครับสำหรับรัฐบาลไทยครับพี่น้องงวดที่จะถึงครับผมวันที่หนึ่งตุลาคม สองห้าหกหกครับผม รัฐบาลไทย บ่าวแหลมพารวย โค้งสุดท้ายครับพี่น้อง ครับ ครับต้องขอขอบพระคุณครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะที่ เข้ามาติดตามครับผมรับชมมึงตัวเลขเบิ่งแนวทางเนาะครับขอให้พี่น้องครับผมโชคโชคมันๆกันครับก่อนที่จะ ครับอ่ะมาเบิ่ง ตัวเลขจับคู่กันก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวจะเอาสูตรตัวเลขแนวทางให้เบิ่งกันครับผม ครับสำหรับครับผม บ่าวแหลมจะให้พี่น้องก็คือเป็นบนเป็นล่างกันเนาะครับเนาะ บนล่างวิ่ง ครับขออนุญาต ปกติเลขนะพี่น้องจะมีครับผม หกกับเจ็ดเด้อพี่น้องครับแต่ว่าขออนุญาตฟันให้พี่น้องตัวเดียวเนาะครับเนาะครับเลขวิ่ง ปกติจะมีหกกับเจ็ดครับผมครับสำหรับสายวิ่งสายหลุดเอาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะครับแต่ว่ามื้อนี้ครับผมเป็นโค้งสุดท้ายครับฟันลงให้หน่อยคู่ครับเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะ ครับสายวิ่งลูดครับผม หกสองหกศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ ครับ ครับขออนุญาตนะครับเนาะยังว่าท่านใดครับผมเน้นให้พี่น้องครับแต่จะเน้นให้แต่จะเอาสูตรขออนุญาตเอาสูตรให้พี่น้องเบิ่งกันก่อนครับพี่น้องลองสังเกตกันนะครับเนาะว่าครับผมครับเลขในงวดที่ผ่านมาครับผมเข้าสองหนึ่งครับพี่น้องครับสองหนึ่งนะครับเนาะครับเลขเลขตัวประกบมี มีสองสูตรครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมาคือเจ็ดกับสอง เจ็ดกับแปดนะครับเนาะครับก็เข้าที่สองหนึ่งครับสำหรับงวด ถัดขึ้นไปอีกครับผมก็เข้านะครับเนาะครับ อ่ะพี่น้องมาเบิ่งครับผมงวดล่าสุดกันครับพี่น้องครับสำหรับงวดล่าสุดครับผมครับ สูตรมี สูตรที่หนึ่งมีเจ็ดกับสองครับพี่น้องสูตรที่สองมีหกกับเจ็ดมื้อนี้พี่น้องให้ระวังนะครับเนาะครับสำหรับ เลขเจ็ดกับเลขสองครับพี่น้องให้ระวังระวังอย่างติ ครับ ถ้าสมมุติว่าครับสองมาพี่น้องมีโอกาส ครับ สอง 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 สี่ สอง ศูนย์เนาะครับเนาะครับเลขยี่สิบเป็นเลขบ่งามครับพี่น้องแต่ระวังระมัดระวังกันเอาไว้นะครับเนาะกันทุนไว้ก็ยังดีครับแต่ว่ามื้อนี้เบาแหลมขออนุญาตครับผมจับตัวเด่นเนาะครับเนาะ สองสูตรชนกันที่เลขเจ็ดครับพี่น้องครับ ชนกันที่เลขเจ็ดครับ เจ็ดก็มีเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ครับผมครับ ก็จะจับให้เฉพาะครับผมตัวเด่นๆกันนะครับเนาะก็จะมีแค่ครับผม เจ็ดสองกับเจ็ดศูนย์ครับพี่น้องครับ หลักหกครับพี่น้องครับหลักหก หกก็จะมีหกสอง หกศูนย์ครับผมครับ กลับมาขออนุญาตเด่นกันที่นี่ครับพี่น้องครับ เลขทั้งหมดมีเพียงสี่คู่สี่หางครับผมหกสอง หกศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ครับผมครับ ขออนุญาตเด่นให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะเจ็ดศูนย์ครับผม ครับท่านใดมักท่านใดชอบกับพิจารณากันเบิ่งครับผม สูตรหน่อยๆครับพี่น้องแต่ว่าตัวเลขถือว่าเก่งครับผมครับสูตรถือว่าเก่ง ครับ เข้ากันมาทุกงวดครับผมสำหรับครับตัวประกบเนาะครับเนาะ ครับ ตัวประกบนี่ติดมาตลอดเลยพี่น้องครับบ่หลุดจักเถื่อครับผมอ่ะพี่น้องหาเบิ่งครับผมสำหรับตัวประกบครับผมติดมาเรื่อยๆเลยครับผมครับบ่ บ่หลุดจักงวดครับ สูตรน้อยๆง่ายๆครับผมแต่ว่าเก่ง ครับ ครับขออนุญาตนะครับเนาะย้ำความมั่นใจให้พี่น้อง เอฟ ซี กันจักนิดนึงครับผมอ่ะฝากเอาไว้สำหรับจุดนี้นะครับเนาะขออนุญาต ครับพี่น้องห้าเถียผู้เพิ่นอยากแคปหน้าจอ ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่ต้องการแคปหน้าจอแคปเอาไว้ครับพี่น้องครับตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมบ่ควรพลาดนะครับเนาะครับคันว่ามันหลายตัวอยู่สี่ตัวก็ฟันตัวเดียวเลยพี่น้องเจ็ดสูตรไปเลยครับสำหรับสายวิ่งสายหลุดเนาะครับเนาะก็อย่าลืมครับผมเจ็ดตัวเดียวครับพี่น้องงวดนี้อ่ะเจ็ดนี่สิมาได้อีหลีบ่ครับมาเบิ่งสูตรกันนะครับเนาะเพื่อย้ำความมั่นใจครับผมจะคำนวณให้พี่น้องเบิ่งกันสดๆเลย ครับแคปหน้าจอเสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับผมอ่ะ บ่าวแหลมขออนุญาต ครับขออนุญาตครับผมครับจริงๆสูตรนี้เป็นสูตรครับผมสูตรปักหลักพี่น้องครับสิบบนครับผมสูตรปักหลักสิบบนนะครับเนาะครับขออนุญาตย้อนให้พี่น้องเบิ่งหกงวดนะครับครับ ครับสำหรับครับผมครับ เก้าสองสองหกศูนย์ห้า เก้า สองสอง หก ศูนย์ห้า ล่างครับพี่น้อง ล่างออก หนึ่งหก ครับ อันนี้เรียกล่างด้วยพี่น้องครับ หนึ่งหกเก้าห้าสามศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ห้า สามศูนย์ครับล่างออก หกสอง อ่ะเบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้องเพื่อความมั่นใจครับผม สองหกศูนย์ สี่ห้าสาม ล่าง หนึ่งหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดสอง หกเจ็ด เก้าหนึ่งห้า สี่เจ็ดแปด ล่าง เก้าหนึ่ง สามสองศูนย์ แปดหนึ่งสอง ล่าง สี่หกครับพี่น้อง ครับลองสังเกตกันเบิ่งนะครับเนาะครับ ครับ นี่คือสูตรนะพี่น้องครับผมอ่ะมาเบิ่งกันครับผมครับสำหรับสูตรที่หนึ่งครับพี่น้องครับว่าเป็นสูตรที่หนึ่งบ่ผิดครับผมครับสำหรับครับผมงวดครับผม ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับเนาะคือย้อนจากงวดปัจจุบันไปครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับผมอ่ะมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ เก้า สอง สิบแปดเนาะพี่น้องครับผมเก้า สอง สิบแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์ครับผมแปด เก้า ศูนย์นะครับเนาะครับ ศูนย์บวกกันสามครั้งครับพี่น้องได้ศูนย์คือเก่าครับผม ครับ อันนี้เมื่อกี้ก็ได้ศูนย์เป็นว่าพี่น้องครับมาบวกกับหนึ่งครับศูนย์บวกหนึ่งได้ ครับผมบวกทีเดียว ได้หนึ่งนะครับเนาะหนึ่งบวกสองคงที่ครับผมพี่น้องหนึ่งบวกสองคงที่ได้ อ่ะขออนุญาตเอาปากกาแดงเนาะพี่น้องครับมันค่อย สดใสไหมพี่น้องครับมันครับได้ หนึ่งบวกสองได้สามครับผมครับ หนึ่งบวกสองได้สาม เลขออก <coughs> ขอประทานอภัยด้วยพี่น้องครับ เลขงวดต่อมานะครับเนาะครับ เลขสามได้ตัวเดียวได้พี่น้องครับเข้าที่ สามเต็มๆกันเลยนะครับเนาะ ครับ หลักสิบครับผมอันนี้คือปักหลักหลักสิบครับผมครับจะมาแต่หลักสิบตลอดเลยครับผมอ่ะมาเบิ่งต่อไปครับพี่น้อง ครับ หนึ่ง สองครับผมครับหนึ่งบวกกันสองเทือนะครับเนาะครับได้สองครับผม หกบวกกันสองเทือครับพี่น้องหก สอง สิบสองครับผมครับ สองบวกสองครับผมได้สี่ครับ สามบวกกันสามครั้งครับพี่น้องครับ สามบวกกันสามครั้ง ครับสาม สาม เก้านะครับเนาะครับ เมื่อกี้นี่ครับผม อันเนี้ยบวกกันแล้วครับผม ได้สี่ครับผม ที่นี่พี่น้องครับผมเอาสี่มาบวกเก้านะครับเนาะ ครับ สี่บวกเก้าได้สิบสามครับผมครับสี่บวกเก้าได้สิบสามครับพี่น้องเอาสามครับผมครับเอาตัวหลังนะครับเนาะสิบสาม หนึ่งบ่เอาเอาแต่เลขสามครับสามมาบวกกับหกครับพี่น้อง สามบวกหกได้เก้าครับผมครับเก้าบวกสองคงที่เก้า สิบ สิบเอ็ดครับพี่น้องครับ บวกเลขผิดบ่เนาะบัดนี้ ขออนุญาตได้พี่น้องอ่ะ เบิ่งไม่เนาะพี่น้องบวกเลขผิดครับผม <laughs> อ่ะครับบวกกันไหมพี่น้องครับผมครับหนึ่งครับผมหนึ่งบวกสอง หนึ่งบวก หนึ่ง หนึ่งบวกกันสองครั้งครับผมได้สองนะครับเนาะครับ สองบวกกับหกครับผม ได้แปดครับผมครับ สาม สาม เก้าครับพี่น้องแปดบวกเก้า อันนี้เอามาบวกกันสามเทื่อพี่น้องครับคือกันนี่ครับสูตรมันครับจะเป็นเก้านะครับเนาะ แปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ดครับผมครับ เจ็ดบวกหกครับพี่น้องเจ็ด บวกหก เท่ากับสิบสามเนาะครับเนาะครับเฮาเอาตั้งแต่เลขท้ายมันก็คือเลขสามครับผมสามบวกกับสองครับสาม สี่ ห้าครับได้ห้าครับพี่น้อง สาม สี่ ห้าได้ห้า ครับ ขออนุญาตเขียนไว้ด้านหลังเนาะพี่น้องจะบ่ได้สับสนครับงวดนี้เลขออกห้าสามศูนย์ ศูนย์ครับผม งวดต่อมาสี่ห้าสาม ครับสี่ห้าสาม ครับถูกมาสองงวดแล้วพี่น้องอ่ะเบิ่งต่อไปนะครับเนาะครับ สาแน่ขอประทานอภัยเด้อพี่น้องบ่ค่อยเก่ง <laughs> บวกผิดบวกถูกครับผมสอง สอง สี่ครับพี่น้องครับอ่ะ สี่บวกครับผม สี่บวกหก ครับ ได้สิบนะพี่น้องเนาะครับผมสิบก็เอาแต่ศูนย์ครับพี่น้องครับศูนย์มาบวกครับผมห้า สาม สิบห้านะครับเนาะครับศูนย์บวกห้าครับได้ห้าครับพี่น้องครับศูนย์บวกห้าได้ห้าครับ ห้าบวกหนึ่งครับผมครับห้าบวกหนึ่งได้หก ครับ หกบวกสองคงที่ครับพี่น้องหกบวกสองคงที่หก เจ็ด แปด ได้แปด ครับ ได้แปดเลขออกตัวใดครับพี่น้องเจ็ดแปดสอง ครับ เข้ามาแล้วสามงวดครับพี่น้องอ่ะเบิ่งกันต่อไปครับผม สี่บวกกันสองเทือครับผมสี่ สองเป็นแปดนะครับเนาะครับแปดบวกเจ็ดครับพี่น้องครับแปดบวกเจ็ดเท่ากับสิบห้าครับผมแปดบวกเจ็ดเท่ากับสิบห้าครับเอาแต่เลขหาครับพี่น้อง เอาเลขหายั่งไว้ครับแปดบวกกันสามเทือครับผม แปด สาม ยี่สิบสี่ครับพี่น้องครับ เอาหา มาบวกสี่เนาะพี่น้องครับห้าบวกสี่ ครับห้าบวกสี่เป็นเก้าครับผม ครับห้าบวกสี่เป็นเก้านะครับเนาะเก้าบวกหกครับพี่น้อง เก้าบวกหกบวกเทือเดียวครับผม ได้สิบห้าครับผมครับดังนั้นเนาะครับเนาะเฮาเอาหามาบวกกับสองคงที่ครับพี่น้องห้าหกเจ็ดครับผมได้เจ็ดครับผม ครับ ได้เจ็ดนะครับเนาะครับเลขที่ออกครับผมสี่เจ็ดแปด ครับเป็นไงครับพี่น้องครับ อ้าว เดินดีครับพี่น้องกำลังเนาะครับเนาะ ครับใกล้แล้วพี่น้องใกล้ฮอดงวดปัจจุบันแล้วอ้าวสายเนี่ยขออภัยเด้อพี่น้องครับผม <laughs> เก้า สอง สิบแปดครับผมอ่ะแปดครับผมแปดเอามาบวกกับหนึ่งเนาะครับเนาะครับเก้า สองได้สิบแปดครับเอาสิบแปดมาบวกกับหนึ่ง ครับแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าครับผมเก้าครับย่างไว้ครับพี่น้องเอาเจ็ด มาบวกกันอีกสามเทือครับพี่น้อง เจ็ด ครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดครับผมเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดครับ หนึ่งบวกแปดครับผมแปดเป็นเก้านะพี่น้องเนาะครับผมครับ เป็นเก้าเอาเก้ามาบวกกับเก้าครับผมเก้าบวกเก้า ครับเก้า สอง สิบแปดนะพี่น้องครับสิบแปดเอาแปดครับผมครับแปดมาบวกกับสองคงที่ครับผมแปด เก้า ศูนย์ครับผมแปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เดี๋ยวเด้อพี่น้องบวกเลขพิษอีกแล้วครับผมอ่ะบวกไม่นะครับเนาะ เก้า สอง สิบแปดครับผมได้แปด <laughs> แปดบวกหนึ่งได้เก้าครับผมอ่ามันก็ว่าพลาด <laughs> เจ็ด คูณสามครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะเก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ครับผมครับ ศูนย์บวกกับเก้าครับพี่น้องครับศูนย์บวกกับเก้าครับศูนย์บวกเก้าได้ เก้าครับผม ศูนย์บวกเก้าได้เก้าครับเก้าบวกสองคงที่เก้า สิบ สิบเอ็ดได้หนึ่งครับพี่น้องครับนี่แหละขันบวกบ่ถือเลขกับบ่ถือเลขครับผมครับขอประทานอภัยเด้อบวกผิดบวกถือนี่ก็ได้ครับ อ่ะเลขที่ออกนะครับเนาะแปดหนึ่งสอง อ่า ได้หนึ่งครับพี่น้องครับได้หนึ่ง เข้าที่หนึ่งนะครับเนาะ อ่ะมาเบิ่งงวดปัจจุบันครับพี่น้องอ่ะเอาให้มันแหน่เด้อเบาแล้วไว้ครับอันนี้คืองวดปัจจุบันแล้วพี่น้องกำลังรอ ครับผมสามสองเป็นหกครับพี่น้องครับหกบวกสองครับผม หกบวกสอง ได้แปดหกเจ็ดแปดนะครับเนาะครับ หนึ่งสามครับพี่น้องบวกกันสามเทือ ได้สามครับผมครับ แปดบวกสามครับพี่น้องได้สิบเอ็ดครับผมครับสิบเอ็ดนี่คือเอาแต่เลขหนึ่งมาหนึ่งมาบวกสี่เป็นห้าเนาะครับเนาะครับหนึ่งมาบวกสี่เป็นห้าห้าเอามาบวกกับสองคงที่ห้าหกเจ็ดครับพี่น้องครับงวดนี้ ได้เลขเจ็ดครับผมครับได้เลขเจ็ด ครับตัวหน้าตัวหลังนี่ครับผม บ่ฮู้เนาะครับเนาะว่าจะเป็นตัวใดครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนกันเอาไว้เนาะครับเนาะครับสำหรับเลขเจ็ดครับผมครับเลขวิ่งที่ให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาไว้กัน ครับ งวดนี้ครับผมพี่น้องจะได้มั่นใจกันเนาะครับเนาะครับว่าครับ บ่ผิดหวังครับผมกับตัวเลขแนวทางครับที่บ่าวแหลมให้พี่น้องไปครับผมครับย้ำความมั่นใจให้พี่น้องเนาะครับเนาะครับคำนวณสูตรให้เบิ่งกันสดๆเลย ครับนี่แหละครับสาเหตุที่วิ่งเจ็ดเนาะพี่น้องครับผมครับถ้าเบิ่งตามสถิติแล้วครับผมตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับพี่น้องอย่าลืมว่าสถิติมีเข้ามีหลุดครับผมแต่ถ้าสถิติดีเดินยาวนะครับเนาะก็ถือว่าครับดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ของเฮาครับผมอ่ะมารอเบิ่งกันครับผมครับกับวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะครับรัฐบาลไทยบ่าวแหลมพารวยครับผมครับโค้งสุดท้ายครับบนล่างครับวิ่งเจ็ดครับพี่น้องจริงๆนี่สิฟาดเจ็ดไปเลยตัวเดียวก็ได้เพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรบนครับผมเป็นสูตรปักหลักนะครับเนาะบนหลักสิบพร้อมพี่น้องครับนี่คือหลักสิบได้เลขเจ็ดแม่นๆแล้วพี่น้องมีหลักหน่วยเก่งๆเอามาประกบเอาเลยครับผมงวดนี้ครับให้พี่น้องมันๆกันเนาะครับเนาะครับขอให้พี่น้องโชคพี่น้องหมานกันครับสำหรับตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมฟันให้พี่น้องดีเนาะครับเนาะครับหลักเจ็ดก็จะมีแค่เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์แต่ฟันให้ที่เจ็ดศูนย์ใจจริงๆพี่น้องรู้ว่าว่าบ่าวแหลมมักหยังมักเจ็ดสองเป็นหยังคือจับเจ็ดศูนย์ให้พี่น้อง เอฟ ซี สังเกตเจ้าของมาหลายรอบแล้วพี่น้องโตมักบ่บ่เขาจักเถื่อมันสิเข้าตั้งแต่โตใกล้เคียงมาตลอดเลยครับโตที่บ่มักแต่ว่าเกือบมักครับพี่น้องครับโตใกล้เคียงก็เลยตัดสินใจจับข้ามขัวของความรู้สึกตัวเองก็คือเอาเจ็ดศูนย์นะครับเนาะครับทั้งที่บ่มักเจ็ดศูนย์ครับผมมักเจ็ดสองครับแต่ฟันให้พี่น้องเจ็ดศูนย์ครับผม ครับหลายงวดแล้วพี่น้องครับเมื่อคืนคือการเล่าพัฒนาออกเนาะพี่น้องครับผมครับมักลักหาครับพี่น้องห้าศูนย์ครับเลขออกสี่ศูนย์แม่พี่น้องครับอ่ะสุยแต้มเดียวก็เลยจัดให้พี่น้องไปเลยครับผมครับ เจ็ดจังได้ก็มาครับพี่น้องอ่ะฝากพี่น้องเอาไว้ครับผมครับเวลาก็เนิ่นนานแล้วขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะครับเนาะครับบวกผิดบวกถือก็ยังเบิ่งกันอยู่ครับขอบพระคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะที่เอ็นดูบ่าวแหลมครับผมครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับผมกับตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมครับผมหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับเลขรัฐบาลไทยครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม